อ่ะ
ค่ะ
เชิญ
กราบคารวะอาจารย์แล้วก็เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ
สาธุ
ค่ะมีคำถามที่สืบเนื่องตั้งแต่เมื่อวานคือเรื่องของนกุลปิตสูตร ที่ พระพุทธเจ้าบอกว่า เมื่อจิตเรากระสับกระส่ายอยู่ เมื่อกายเรากระสับกระส่ายอยู่ แต่จิตเราไม่กระสับกระส่าย คนที่จะทำแบบนี้ได้คือคนที่มีกำลังจิต แกร่งพอใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ต้องชำระกิเลสได้
ต้องแกร่งพอต้องชำระกิเลสได้
พระพุทธเจ้าตรัสในข้อต่อๆไปอยู่นะแต่อาจารย์ยังไม่ได้อ่านให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ มีความสงสัยว่าเราจะทำความแยบยล ตรงนี้ยังไงว่าคือ อย่าง เราปฏิบัติธรรมมาประมาณหนึ่งแล้วจิตก็จะแกร่งแล้วก็สามารถ ทำความสงบในกายที่กระสับกระส่ายได้ ทีนี้ในกรณีที่ ร่างกายเราไม่สมดุลแล้วเราก็ใช้กำลังจิตของเรากดข่ม ให้มันอยู่ได้มาเรื่อยๆจนกระทั่ง อย่างนักบวชเรา ก็ ถึงขนาดเป็นมะเร็งเป็นอะไร <coughs> แล้วก็เสียชีวิตไป แล้วหลายรูปอะไรเงี้ยค่ะ เราเห็น บางท่านก็มาที่เราแล้วจน คือท่านก็คงจะใช้กำลังจิตแบบ กดข่มเต็มที่จนกระทั่งร่างกายนั้น ซ่อมไม่ได้แล้วก็คือกินอะไรไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
บางทีก็เป็นเรื่องของการกดข่มบางทีก็เป็นเรื่องของวิบากนะมีทั้งสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งสองอย่าง
ก็เลยเนี่ยค่ะ
ในสมัยพุทธกาลยังมีเหมือนกันนะว่ากดข่มนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะแต่ถ้ากดข่มมันจะถึงวันหนึ่งมันก็จะข่มไม่อยู่นะมันก็จะทุกข์ นะแต่อีกอันหนึ่งในสมัยพุทธกาลก็มีนะพระอรหันต์ล้างกิเลสได้แล้วแต่ก็มีวิบากที่แรงแล้วก็
ค่ะ
ทุกข์ทางด้านโรคภัยไข้เจ็บมากก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
นะ มากถึงขั้นขอปิดชีพเลยก็ยังมี
อ๋อ
ขอปิดชีพเลยมันเป็นกรณีพิเศษเลยท่านก็ บอกว่าท่านไม่ได้ติดยึดอะไรท่านบอกไม่ติดยึดอะไร
ค่ะ
พระสารีบุตรหรือหลายท่านก็ถามท่านติดยึดอะไรหรือเปล่านะสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ติดยึดอะไรท่านว่างั้น นะทาง
อืม
พระสารีบุตรพระโมคคัลลาหรือหลายท่านก็เลยไป ถามพระพุทธเจ้าว่าเอ๊ะไหนท่านเจ็บป่วยแล้วว่าไม่ติดยึดอะไรแต่ท่านก็จะอยากฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
อืมแสดงว่า
พระพุทธเจ้าก็เลยว่าอ๋อท่านเป็นอรหันต์แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเป็นกรณีพิเศษ
อ๋อ
บางทีก็เป็นกรณีพิเศษของท่านนะท่านเป็นอรหันต์แล้วท่านก็จะไม่อยู่ในโลกแล้วไม่ติดไม่ยึดอะไรแล้วไม่เอาอะไรแล้ว นะแล้วมันทรมานมากอ่ะ บางทีมีวิบากบางอันทรมานมากแล้วท่านก็จะปรินิพพานจะจบของท่านท่านจะไม่ต่อโพธิสัตว์ไม่ต่ออะไรของท่านแล้ว
อืม
พอแล้วทรมานแล้วเกินลำบากเหลือเกิน มีวิบากบางอันบางท่านเนี่ยเป็นลักษณะของวิบากที่แรง
อ๋อ ค่ะ
ท่านก็ต้องยอมวางร่างวางขันธ์ไปเลย
สรุปแล้วก็คือขึ้นอยู่กับวิบากกรรม
ขึ้นอยู่กับจิตของท่านว่ามันเป็นอะไรล่ะจิตของท่านเป็นการกดข่มหรือว่าจิตของท่านเป็นผู้ที่กำจัดกิเลสได้แต่ว่ามีวิบากเล่นงานกดข่มนั้นก็มีวิบากเล่นงานอยู่แล้ววิบากเล่นงานแล้วก็กดข่มเอา
อืม ค่ะ ค่ะ
เฉยๆโดยล้างกิเลสไม่ได้นี่ก็เป็นแบบนึง
ค่ะ
อีกแบบนึงก็วิบากเล่นงาน นะวิบากร้ายเล่นงานแล้วก็ท่านก็กำจัดกิเลสได้ นะท่านไม่ติดไม่ยึดก็อีกอย่างหนึ่งเพราะนั้นเป็นสภาวะจิตของท่านที่ท่านจะ
อ๋อ
ล้างกิเลสความยึดมั่นถือมั่นความติดยึดในแง่ไหนเชิงไหนได้หรือไม่มีสองอย่างซึ่งอันนี้ก็เจ้าตัวของท่านจะเป็นผู้ที่รู้
บางทีเราก็ทำใช้กำลังจิตของเรา ทำร่างกายให้สมดุลอยู่แต่ว่าเมื่อวิบากมามันจะไม่สมดุลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะป่วยไปตามวิบาก กรรม
ใช่ก็อย่าว่าแต่พระอรหันต์ธรรมดาเลยพระพุทธเจ้ายังมีเจ็บป่วยเลย
ค่ะ
วิบากมาถึงโอ้โหปวดหลังปวดเอวมีเลยนะปวดหัวก็มีปวดหลังปวดเอวก็มีนะบาดเจ็บก็มี
อ๋อ เนี่ยค่ะจุดที่อยากถามก็คือว่าเราจะมีความแยบยลในการที่จะแยกแยะตรงนี้ยังไงว่า
อ๋อว่าเป็นตัวไหนกันแน่เรากดข่มหรือว่าเราวิปัสสนาใช่ไหม
เออ อ่า ค่ะ
มันเป็นกดข่มหรือเปล่า ตัวแยบคายตัวนี้เราก็ต้องตั้งแต่เราอ่านกิเลสหยาบของเราไปเรื่อยๆนั่นแหละเป็นลำดับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านอาการของกิเลสเป็นไหมล่ะ นะอาการของกิเลสเนี่ยมันจะต้องอ่านออกตั้งแต่หยาบกลางละเอียด
ค่ะ
นี่แหละที่เรียนรู้ไปนี่แหละถ้าเราอ่านออกมันก็แยกได้กิเลสมันก็มีอยู่อันเดียวเท่านั้นแหละจะว่าไปจริงๆง่ายที่สุดคือได้ตามที่อยากเนี่ยมันสุขใจชอบใจ ไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมเท่านั้นเองนะ
อ่านชอบชัง
อ่านชอบชังอ่านสุขทุกข์อ่านชอบชังให้ออก เป็นเวทนาทางใจที่เป็นเวทนาของกิเลสนะเคหสิตะนะถ้าเราอ่านตัวนี้ออกว่าเฮ้ยได้ตามที่อยากมันสุขใจชอบใจ ไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ยถ้าเราอ่านตัวนี้ออกแล้วแม้เราเจ็บป่วยหนักๆแล้วเราไม่ได้มีอาการนี้ นะเรื่องไหนเรื่องไหนเราก็ไม่มีแม้แต่ความเจ็บป่วยเราก็รู้หายก็ดีแต่ไม่หายก็ เราก็สามารถที่จะทำใจได้วางใจได้หายเราก็ดีก็ชอบได้ไม่หายก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปได้ อย่างเงี้ยใจไม่ได้ชังไง
อืม
แม้โรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่ได้ชังแต่เราก็รู้ว่าหายดีแต่เราก็ไม่ได้ชัง
ค่ะ
เราพร้อมรับพร้อมให้หมดไป ถ้า
ค่ะ
หมดไปได้ก็ดีหมดยังไม่ได้ก็พร้อมรับ เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปเป็นลำดับลำดับได้แล้วอ่านตัวชอบชังตัวนี้ได้
ค่ะ อืมสุขทุกข์ชอบชัง
ใช่สุขทุกข์ชอบชังในใจไม่ใช่เวทนาทางกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวทนาทางกายมากระทบแต่เราอ่านเวทนาทางใจได้
ค่ะ
ถ้ายินดีได้ทุกอย่าง มันก็ไม่มีกิเลสแล้ว
อืมก็เป็นเรื่องของวิบากไป
ใช่เป็นเรื่องของวิบาก
อ๋อค่ะ
เป็นไปได้ขนาดนั้นนะอาจารย์ยังไม่อยากจะพูดเรื่องนี้มากเลยบางคนแม่พอไม่เข้าใจแล้วมันจะไม่ค่อยดีแต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เผื่อๆไว้อยู่เหมือนกัน
ฮะ ค่ะ ค่ะ
นะ คนไม่เข้าใจเลยเอาไปเอามาเจ็บป่วยหน่อยเดียวก็จะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย
อืม
มันก็เลยจะไม่ดีเอาหรือว่าแม่มีทุกข์หน่อยเดียวมันมีสองอย่างเลยนะพวกที่อยากตายนี่นะอยากตายแบบ
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นมันไม่ได้ดั่งใจมากมันก็เศร้าใจเสียใจทนไม่ได้แล้วก็ฆ่าตัวตายไป กับอีกคนนึงเนี่ยไม่ติดไม่ยึดอะไรก็เลยวางร่างวางขันไปเลย
อืม
ในสมัยพุทธกาลท่านหาอาวุธมาทำลายตัวเองเลย
อ๋อแล้วอย่างนี้พระอรหันต์มีวิบากไหมคะถ้าท่านปลิดชีพตัวเอง
ไม่เพราะท่านไม่ติดไม่ยึดแล้วแล้วท่านจะไม่อยู่แล้วแล้วท่านก็รู้สึกทรมานมากที่มันอยู่
ค่ะ อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้
ท่านปรินิพพานไปเลย
อืม
จริงๆท่านไม่อยากอยู่แล้วท่านไม่ติดไม่ยึดอะไรแล้วไม่เอาแล้ว ล้างกิเลสหมดแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ต่อโพธิสัตว์เนี่ย
ค่ะ
เป็นลักษณะพิเศษนานๆจะเจอทีหนึ่งอย่างลักษณะเงี้ย
ถ้าพระอนาคามีล่ะคะ
พระอนาคามีก็ยังไม่หมดกิเลส
ก็มีวิบาก
ยัง โอ้โหก็มีวิบากที่
<laughs>
ไม่มาฆ่าตัวเองตายไม่ได้หรอกต้องพระอรหันต์ที่จะปรินิพพานซึ่งเป็น
แต่เป็นพระอนาคามีแล้วคงจะไม่คิดฆ่าตัวตายเนาะ
โอ้ยไม่หรอกคิดฆ่าตัวตายอย่างนั้นนะ ส่วนพระอรหันต์นี่มีบางองค์เท่านั้นที่ท่านไม่ต่อโพธิสัตว์และมีวิบากแรง
อืมค่ะ
และไม่อยากอยู่ต่อ แต่ให้คนอื่นฆ่าให้เขาก็ไม่ฆ่าบางทีในสมัยพุทธกาลมีเลยช่วยฆ่าหน่อยไม่อยากอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่อยากอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะช่วยเอาบาตรไปแลกให้เขาฆ่าตัวเองให้ก็ยังมีเลยนะ
อ่า เคยอ่านอยู่ค่ะนี่
ลักษณะนั้นในพระไตรปิฎกก็มีอ่ะมันอันนี้เป็นกรณีพิเศษซึ่งนานๆจะมีทีหนึ่งนะที่พระอรหันต์ที่ทรมานแรงมากนะ
อืม
แรงมากเลยก็มีวิบากที่ร้ายแรงมากแล้วท่านไม่ต่อโพธิสัตว์ด้วยแล้วก็มีความทรมานแรงมากเลย
อืม
เวทนากล้าเลยแล้วทนได้ยากได้ลำบากเนี่ย จนท่านเองต้องฆ่าตัวตายเลย
ค่ะ
ลักษณะอย่างนั้นน่ะ โอ้โหไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วแล้วพระพุทธเจ้าก็ยืนยันด้วยนะนี่เป็นอรหันต์เรา
ขนาดพระอรหันต์ทนไม่ได้นี่แสดงว่า
วิบากแรงมาก
แรงมาก
วิบากแรงมากก็มีเหมือนกันแบบนั้นนะ
ค่ะ
นานๆจะเจอทีหนึ่งแบบพระอรหันต์ที่แรงมากพ่อครูถึงบอกว่า คุณอยากเป็นพระอรหันต์ขี้เรื้อนหรือเปล่า
<laughs>
คือ สายที่ไม่ได้ทำความดีมากพอนะจะไปเจออย่างนั้นนะ
อืม
สายหลบสายเลี่ยงสายไม่ขยัน ไม่ขยันช่วยเหลือผู้อื่น เอาแต่ลดกิเลสอย่างเดียวนะแต่ไม่มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเท่าไหร่อ่ะวิบากที่ทำมาคือท่านไม่ขยันช่วยเหลือผู้อื่น
อ๋อ ดิ่ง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 ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นสายป่าจะเป็นส่วนใหญ่
เอาแต่ตัวเอง
สายที่ไม่ค่อยได้พบผู้คนไม่ค่อยได้ช่วยผู้คนนะแต่ตัวเองก็อยากพ้นทุกข์นะ
อ๋อ อืม
สายที่ไม่ค่อยได้ช่วยเหลือผู้คน
ค่ะ
เป็นพระอรหันต์แบบนั้นเราซวยจริงๆนะทรมาน
ค่ะ
มีในพระไตรปิฎกอาจารย์ไม่กล้ามาอ่านเดี๋ยวคนจะไปตีกินบางคนยังไม่ใช่อรหันต์แล้วตัวเองก็ทุกข์มากๆอยากจะหนีโลกไปฆ่าตัวตายแล้วก็ยุ่ง
อืม
อาจารย์อ่านหลายทียึกยักอยู่จะพูดไม่พูดพูดไม่พูดเอามาสอนไม่สอน มันมีลักษณะพระอรหันต์อย่างนี้อยู่ก็มีแต่เป็นพระอรหันต์ส่วนใหญ่จะเป็นสายป่า
ค่ะ
สายป่าสายที่ไม่ค่อยได้ช่วยเหลือผู้คน ดิ่งเอาแต่ตัวเองคนเดียว นะซึ่งก็มาพบผู้คนบ้างแหละแต่พบน้อยพอเป็นผัสสะพอให้ล้างกิเลสได้พอล้างกิเลสได้ก็ไม่อยากอยู่ในโลกแล้ว
อ๋อ สายที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์
ไม่อยากอยู่ ท่านไม่บำเพ็ญโพธิสัตว์ต่อ
ค่ะ
สายที่ไม่เอาเลยไม่บำเพ็ญโพธิสัตว์ต่อเลย
ค่ะ
นะอย่างเงี้ย นะท่านก็ โอ้โหมีท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นปิดชีพตัวเองเลย
อ๋อ
ปิดชีพตัวเองเลย อย่างเงี้ย ท่านทรมานมากกับพระสารีบุตรก็ไปเยี่ยมเป็นไงเวทนาท่านเป็นยังไงอะไรโอ้ทนได้ยากได้ลำบากมากท่านไม่ไหวแล้วโอ้โหอยากจะฆ่าตัวตายเหลือเกินอะไรขออาวุธฆ่าตัวตายหน่อยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อะไรเงี้ยขนาดนั้นเลยนะจนสุด
ค่ะ
แล้วพระสารีบุตรก็สอนอ้าวแล้วติดยึดเรื่องอะไรอะไรอยู่หรือเปล่าท่านก็สอนท่านบอกไม่มีไม่มีติดยึดผมไม่ติดไม่ยึดเรื่องอะไรครับไม่มีไม่มีมันเวทนากล้าอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ท่านก็เลยพระสารีบุตรก็ไปทูลพระพุทธเจ้าแล้ววันต่อมาก็เห็นว่าท่านเสียชีวิต ก็เลยไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ยท่านเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าได้สอนท่านก็บอกท่านไม่ติดไม่ยึดอะไรแต่เวทนามันแรงกล้า
อ๋อ ค่ะ
ความทุกข์ทางกายมันแรงกล้าเหลือเกินจนทนไม่ไหว นะพระพุทธเจ้าก็บอกท่านปรินิพพานแล้วท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านปรินิพพานแล้ว
อืม
ไม่มีใครหาท่านเจอแล้ว
ก็คือจบไปเลย
จบไปเลย
อืม
ในพระไตรปิฎกมี
ค่ะ
อันเนี้ย อาจารย์เลยไม่กล้าเอามาอ่านกลัวพวกปุถุชนใช่ไหม
<laughs>
กลัวพวกปุถุชนที่ <laughs>
มัน
ยังล้างกิเลสไม่ได้แล้วมีความทุกข์มามากๆแล้วไปเอาแบบเดียวกันไปฆ่าตัวตายซวยตายเลยนะโอ้
ค่ะ
เลยไม่กล้าเอามาอ่าน ไม่กล้าเอามาอธิบาย
ค่ะ
แต่ไหนๆก็ไหนๆก็เอาเถอะอธิบายไปเถอะจะได้เข้าใจอันนี้
ได้ดีค่ะ
แต่ถ้าเป็นปุถุชนล้างกิเลสไม่ได้แล้วทนไม่ได้ต่อทุกข์เราจะหนีโลกไปเฉยหนีทุกข์ไปเฉยฆ่าตัวตายอันนั้นนะบาปแรงอันนั้นนะจะบาปอีกหลายชาติเลยนั่นนะ
อืม ค่ะ
พ้นทุกข์ก็ไม่พ้นทุกข์ยังจะบาปไปอีกหลายชาติเลย
อืมค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะอีกหลายชาติเลย
กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ถามเรื่องเดียวได้รู้หลายเรื่องเลยค่ะ
เอาสาธุ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ